เรื่องของสินค้าสักนิดหนึ่งละกัน เพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เองเขาก็พยายามมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่เรื่อยๆ ในการนำสินค้าอุปโภคบริโภคลดราคากว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน รายการจำหน่ายตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับ ในภายใต้โครงการพาณิชย์ลดราคาแกรนด์เซลทั่วไทย ซึ่งครั้งนี้ไปกันที่บริเวณลานกีฬาใต้สะพานพระรามแปดกรุงเทพมหานครนะครับ โดยโครงการนี้จะแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน โดยจะนำสินค้ากว่า หนึ่งพัน รายการมาลดราคาสูงสุดร้อยละหกสิบ อย่างหมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโล
ค่ะ
น่องไก่ติดสะโพก ห้าสิบบาทต่อกิโล น้ำตาลทราย สิบแปด บาทต่อกิโล น้ำมันปาล์มขวดละ สี่สิบสอง บาทเองนะ ไข่ไก่เบอร์ สองถึงสาม แผงละ เก้าสิบ บาท ข้าวหอมมะลิ ห้า กิโลกรัมถุงละ หนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถุงละ แปดสิบ บาทนะครับ นอกจากนี้ยังมีสินค้าเกษตรที่กระทรวงพาณิชย์เขาทำสัญญากับผู้รับซื้อเนี่ยมาจำหน่ายในราคาพิเศษด้วย เพิ่มช่องทางการขายกันไม่ว่าจะเป็นหอมใหญ่จากเชียงใหม่
อืม
หอมแดงศรีสะเกษ
ค่ะ
กระเทียมแม่ฮ่องสอน ส้มสายน้ำผึ้งเชียงใหม่นะครับ
อืม
ก็ไปดูกันได้ที่ลานกีฬาใต้สะพานพระรามแปด สามวันนะครับ วันนี้ถึง อ่า สามวันคือมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เดี๋ยวมีเมื่อวานวันนี้ วันนี้ สิบเอ็ด เนอะ แล้วก็ สิบสอง กุมภาพันธ์พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีทยอยทั่วไทย เดี๋ยวในกทมเนี่ยจะจัดอีก สี่ ครั้ง โดยครั้งต่อไปเขาจะจัดที่ลานเพลิงพระโขนงอยู่ที่เขตพระโขนง สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีรถโมบายกระจายตามจุดต่างๆอีกร้อยคันทั่วประเทศนะครับ ในโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนั่นเองครับ